สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับคนดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้นะครับวันนี้ก็มาช้านะครับมาช้านิดหนึ่งไม่นิดแล้วครับเนาะ นะครับพอดีเพิ่งทำหวยไทยไปนะครับเนาะก็ทำในสูตรล่างไปแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นบนนะครับเนาะในชุดบนก็มารอดูกันนะครับว่าจะเข้าไหมนะครับในงวดที่จะถึงนี้เนาะสำหรับในหวยไทยอ่ะนะครับ สำหรับในฮานอยนะครับฮานอยก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับสำหรับหวยฮานอยนี่ นะครับก็สำหรับฮานอยพิเศษนะครับผลเมื่อวานฮานอยพิเศษออก890นะครับแล้วก็32ก็มาเด่น0นะครับจับเด่น0อยู่นะครับส่วนธรรมดาออก985นะครับแล้วก็75อันนี้ก็ หลุดไปนะครับเนาะหลุดไปนะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับก็ เอาใหม่นะครับส่วน VIP นะครับออก2 5 4 3 2เนาะ นะครับ ส่วนลาวสตาร์นะครับออก287นะครับแล้วก็71อ่ะนะครับก็ว่ากันใหม่เนาะในงวดวันที่26ยังไงนี้ก็ขอให้มาแล้วกันนะครับเนาะซึ่ง ผมก็ ทำสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ เพราะว่าฮานอยปกตินี่ นะครับตัวเจาะไม่มาเลยนะครับตัวเจาะไม่มาหลายวันแล้วนะครับก็ต้องเปลี่ยนเป็นสูตรใหม่เนาะนะครับเดี๋ยว ต้องจับทางก่อนนะครับเนาะ รอดูวันนี้นะครับวันนี้ก็อาจจะยังไม่ต้องตามผมก็ได้นะครับ อาจจะดูเป็นแนวทางไว้ก่อนเนาะนะครับอาจจะยังไม่ต้องติดตามนะครับไว้รอ ให้มันเข้าวันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยติดตามนะครับหรือท่านไหนยังมั่นใจสูตรนะครับเนาะก็ติดตามเนาะก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ใครที่ดูอยู่แล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับช่วงนี้หลุดไปก็ต้องนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็มันอาจจะ ไปยุ่งกับหวยไทยเยอะนะครับเนาะ นะครับช่วงนี้หวยไทยก็งวดที่แล้วมันเข้าเนาะผมก็เลยไม่อยากจะให้มันหลุดอีกนะครับอยากจะให้มันเข้าอีกก็เลยไปเน้นนะครับเน้นหวยไทยเยอะกว่าฮานอยเนาะช่วงนี้นะครับแล้วก็หวยลาวอีก หวยลาวไม่ได้คิดสูตรใหม่เลยนะครับเนาะหวยลาวไม่ได้คิดสูตรใหม่เลยก็อาจจะมีบ้างนะครับสูตรมันคิดใหม่มันก็ไม่ได้ มันไม่ได้ไปถึงขั้นแบบลงเจาะลึกเข้าไปนะครับมันก็คิดสูตรแบบไม่ได้ลงลึกไปขนาดนั้นนะครับมันถ้ามันสูตรคิดไปลงลึกขนาดนั้นมันต้องใช้เวลานะครับเราก็เลยไม่ได้ทำสูตรใหม่แบบหวยลาวนะครับให้ดูนะครับสูตรแบบเจาะจงนะครับเจาะแบบลึกๆนะครับเนาะ นะครับช่วงนี้ก็ ติดตามหวยไทยก่อนนะครับเนาะช่วงนี้นะครับหวยไทยก็ขอให้มาอีกนะครับซึ่งในชุดล่างนะครับชุดล่างผมลงไปให้แล้วนะครับยังไงใครที่ยังไม่ได้ดูในชุดล่างนะครับ ก็รีบไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับหรือจะไปซื้อที่ไหนก็ได้นะครับเนาะรีบไปซื้อนะครับเดี๋ยวเลขจะอั้นนะครับผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าในชุดล่างเนี้ยนะครับ มันจะ ไม่แน่มันจะอาจจะมาบนหรือมาล่างนะครับซึ่งผมจับให้ไปตรงๆนะครับงวดที่แล้วก็มาตรงๆนะครับแต่ชุดล่างไปเข้าบนเนาะ61ตรงๆนะครับผมให้ไป8คู่เท่านั้นนะครับสำหรับในหวยไทย ก็นำไปเลือกตัวที่ชอบนะครับชอบตัวไหนก็เลือกไปตัวนั้นนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะนะใครทุนเยอะก็ซื้อเยอะไปนะครับซึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็ไปดูเป็นแนวทางนะครับอันนั้นก็เป็นหวยไทยเนาะ ส่วนฮานอยวันที่26นี้นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษก็จะเป็นในเด่น2นะครับแล้วก็เด่น3เมื่อวานนี้ยังเข้าเด่น0อยู่เนาะ นะครับจับ19ไม่ได้จับ09ให้นะครับออกมา90เนาะวันนี้นะครับ เน้นรูดฟันวิ่งตัวเดียว3นะครับสำหรับฮานอย พิเศษวันที่26นี้นะครับสายวิ่งสายรูดเนาะ จับคู่ก็จะเป็น2 9 3 9 2 4 3 4 2 5 3 5 2 6แล้วก็3 7นะครับก็จบไปแล้วนะครับใน8คู่เนาะ ส่วนตัวกันก็จะเป็น2 7นะครับ แล้วก็36เนาะ ส่วน3ตัวนะครับจะเป็น729 726แล้วก็735นะครับก็จบไปแล้วนะครับหน่อยแรกนะครับถ้าถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์ไม่ถูกใจก็กดไลค์นะครับ <laughs> นะครับเนาะ ช่วงนี้รู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกินนะครับเนาะเราท้อเหลือเกินสำหรับฮานอยนะครับหวยฮานอยนี่ไม่มานะครับไม่ค่อยมาไม่ค่อยเข้าเลยช่วงนี้นะครับเดี๋ยวถ้าวันนี้นะครับก็คือเป็นสูตรใหม่แล้วนะครับผมนั่งคิดอยู่ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับเดี๋ยวก็ขอให้เข้านะครับสำหรับในสูตรใหม่สูตรนี้นะครับสำหรับฮานอยเนาะนะครับยังไงก็ ถ้า วันนี้ไม่เข้านะครับพรุ่งนี้ก็เอาสูตรใหม่มาอีกนะครับเนาะนะครับเอาจนกว่าจะจับทางเขาได้นะครับยังไงวันนี้ก็ขอให้มาแล้วกันนะครับเนาะขอให้ผลบุญที่เราทำร่วมกันแล้วนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับไปด้วยกันใครที่ดูคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีวันที่26นี้ด้วยนะครับส่วนฮานอยปกติก็จะมีเด่น2แล้วก็เด่น3นะครับ วิ่งรูดฟันตัวเดียว3นะครับ ซึ่งวันนี้ฮานอยธรรมดาแล้วก็ฮานอยพิเศษนี่นะครับน่าจะมาเลขคล้ายๆกันนะครับจับคู่8คู่นะครับจับคู่8คู่ก็จะมี3 0 2 0 2 3 3 1 2 6 3 6 2 9แล้วก็3 9นะครับก็จบ ไปแล้วนะครับจบไปแล้วอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อจบไปแล้วนะครับสำหรับใน6ตัวเนาะไม่ใช่ใน8คู่นะครับส่วนตัวกันก็จะเป็น2 1เนาะแล้วก็3 7นะครับ เมื่อวานนี้ขออภัยนะครับไม่ได้จับ3ตัวให้นะครับซึ่งจับไปก็ไม่มาอยู่ดีนะครับเนาะวันนี้3ตัวลองดูนะครับวันนี้นะครับก็จะเป็น8 2 0 8 2 3แล้วก็8 3 6นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ2นอยเนาะส่วน VIP เหมือนเดิมครับ VIP เอาชุดปกตินะครับเอาปกติไปจับ VIP นะครับวันนี้ผมว่า น่าจะ3นอยนี้น่าจะ มาเลขคล้ายๆกันนะครับเนาะ ต่อไปเป็นลาวสตาร์ลาวสตาร์เป็นเด่น4แล้วก็เด่น3นะครับ วิ่งรูดฟันตัวเดียว3เนาะ จับคู่เป็น49 48 46 45 38 32 35 39นะครับ ลาวสตาร์วันนี้มี3ตัวนะครับจะมี4 4 9 4 3 2 4 3 9นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในแนวทางในวันที่26นี้ยังไงวันเสาร์วันหยุดนะครับยังไงก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีช่วงนี้ก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับใครที่ออกไปไหนมาไหนไม่ได้นะครับก็กักตัวอยู่นะครับยังไงก็ มาดูคนลงเองก็ได้นะครับเนาะ <laughs> เพื่อจะหายโควิดพูดเด้เดี๋ยวไม่เกี่ยวกันเลยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจนะครับให้ทุกท่านนะครับที่กำลังเหนื่อยกำลังท้อนะครับยังไงก็สู้ๆนะครับผมว่า ไม่นานนะครับเนาะ มันเกิดมาได้มันก็ต้องหายไปได้นะครับแต่มันอาจจะต้องใช้เวลานะครับยังไงก็สู้ๆนะครับร่วมเป็นกำลังใจไปให้กันนะครับขอให้โรคนี้มันหายไปไวๆนะครับหายไปจากประเทศไทยเร็วๆนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ